กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยสายสดแล้วก็ตอบ SMS กันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
โทรมาลงทะเบียนกันที่ 02 496 0493 หรือว่า 02 496 0494 นะคะหรือว่าจะส่งข้อความทาง
จ้ะ
SMS ก็พิมพ์ PD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด ข้อความที่ต้องการจะถามค่ะ ส่งมาที่ 422 1606 สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ
ในเบรกแรกอาจารย์พรพจน์ก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาประจำวันไปแล้วนะคะเดี๋ยวแพรจะทวนให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
จ้ะ
เริ่มต้นกันที่ชาวราศีมังกรค่ะ วันนี้เรื่องงานมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ ทั้งงานบุคคล รวมถึงสภาพแวดล้อมค่ะ ส่วนเรื่องเงินทองดูแลตัวเองได้ตามสมควรนะคะ เรื่องหัวใจอย่ามั่นใจเกินไป ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดค่ะ ต่อไปชาวราศีกุมค่ะ วันนี้เรื่องงานให้เน้นการควบคุมอารมณ์ตนเอง ส่วนเงินทองการลงทุนนั้นมีฟลุกอาจจ่ายน้อยกว่าหรือได้มากกว่าที่คิดนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจเน้นคู่ที่กำลังมีปัญหาให้ลดทิฐิลงนะคะ ต่อไปชาวราศีมีนค่ะ วันนี้เรื่องงานให้เผื่อเหลือเผื่อขาด ต้องรู้จักบริหารความเสี่ยงส่วนเงินทองค่ะ สภาพคล่องไม่ได้มีมากพอให้คิดการใหญ่ ส่วนเรื่องหัวใจมีแต่ความฉาบฉวยนะคะ ต่อไปชาวราศีเมษค่ะ เรื่องงานในวันนี้ต้องมีความพอดีค่ะ อย่าโหมงานจนละเลยสุขภาพ ส่วนเรื่องเงินทองแม้พลั้งพลาดแต่ก็ต้องกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ส่วนเรื่องหัวใจให้เชื่อมั่นในตนเองเอาให้มากๆนะคะ ต่อไปชาวราศีพฤษภวันนี้เรื่องงานเหมาะสำหรับการทำงานร่วมกับสตรีเพศ โดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า ส่วนเรื่องของเงินทองก็ให้เผื่อใจไว้บ้าง และเรื่องหัวใจคิดดีทำดีอย่าไปแย่งรักใครค่ะ ต่อไปชาวราศีเมถุนวันนี้เรื่องงานควรทบทวนว่าสิ่งที่ทำถูกต้องหรือไม่จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ส่วนเรื่องเงินทองต้องจัดลำดับความสำคัญ และเรื่องหัวใจก็จะมีโอกาสได้พัฒนาค่ะ ต่อไปราศีกรกฎค่ะ วันนี้เรื่องหัวใจค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ขาดที่พึ่งพา และยังต้องช่วยเหลือคนที่กำลังมีปัญหา ส่วนเรื่องเงินทองการลงทุนอย่าหูเบานะคะ ระวังจะมีข่าวโคมลอยนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจคนโสดมีโอกาสได้ลุ้นค่ะ ต่อไปชาวราศีสิงห์วันนี้เรื่องงานมีอะไรให้พูดให้เจรจา แม้ความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนเรื่องของเงินทองอะไรที่ยังไม่แน่ใจ ก็อย่าเพิ่งขยับนะคะ และเรื่องหัวใจอยากได้อะไรก็ให้ขอค่ะ ต่อไปชาวราศีกัน วันนี้เรื่องงานให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ส่วนตัวบ้าง จะช่วยให้งานเดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และเรื่องของเงินทองยังไม่ได้รับผลกระทบนะคะ ส่วนเรื่องหัวใจ ถ้าไม่ทะเลาะก็มีโอกาสที่จะต้องห่างกันค่ะ ต่อไปชาวราศีตุลค่ะ เรื่องงานในวันนี้เวลามีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งท้อ ให้ใช้แผน2แล้วจะดีขึ้น ส่วนเรื่องของเงินทองมีเกณฑ์ทำธุรกรรมด้านต่างประเทศ และเรื่องหัวใจไม่ต้องเป็นผู้นำทุกเรื่องนะคะ ต่อไปชาวราศีพิจิกค่ะ วันนี้เรื่องงานเหมาะสำหรับที่จะทำอะไรแบบลับๆ หรือเดินออกนอกกรอบบ้าง ส่วนเรื่องของเงินทองต้องรู้จักใช้โอกาสที่มีให้เกิดประโยชน์ และเรื่องหัวใจก็ไม่ค่อยดีนะคะ ระวังจะทุกข์ใจค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีธนูวันนี้เรื่องงาน ภาพรวมนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ส่วนเรื่องของเงินทองคิดอะไรก็ให้รีบทำ เรื่องหัวใจอย่าพยายามนำตนไปสู่วังวนชิงรัก ไม่ว่าจะโสดหรือว่ามีคู่แล้วนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นคำพยากรณ์ประจำวันนี้ของทั้ง 12 ราศีนะคะ ถ้าคุณผู้ชมตามไม่ทันเข้าไปตามต่อกันได้ใน Facebook Fanpage ของเราชื่อว่า Miracle Channel TV นั่นเองค่ะ
ครับ
เอาล่ะ <laughs> รู้สึกพูดเยอะมากเลยนะคะ
จ้ะ
มาเข้าเรื่องของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบ SMS กันต่อนะคะ มา SMS แรกนะคะ วันนี้มองไม่ค่อยเห็นเลย ขออนุญาตขยับเข้ามานิดนึงได้ไหมคะ
น้องทีมงานช่วยดันมอนิเตอร์เข้ามาหน่อยฮะ
คูณ2นะคะ เกิดวันพฤหัสที่ 18 ธันวาคมปี 40 นะคะ เวลา 13:31 น.ถามลัคนาราศีจากกรุงเทพมหานครนะคะ ถามว่าเรียนต่อทางด้านไหนดีนะคะมีวงเล็บมาว่าวิทย์คณิตนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีเรื่องของสุขภาพและคู่ครองค่ะ
ก็ปฏิทินตรงกับวันพฤหัสถูกต้องนะครับ
ค่ะ มีลัคนาราศีด้วยค่ะ
วิทย์คณิต บัญชีได้นะครับนะบัญชีอันนี้เด่นที่สุดเลย เดี๋ยวจะลองดูว่ามีอะไรลองลงไปหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับพวก IT คอมพิวเตอร์ก็ได้แต่กลุ่มหลังนี่มีเงื่อนไขเมื่อทำงานจบมาควรจะทำกับต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นลักษณะบริษัทที่มีต่างชาติเข้ามาถือหุ้นสัมพันธ์ถึงพวกนี้สมรูป
ค่ะ
ส่วนสุขภาพพื้นชะตาฝากระวังนะครับพวกลำไส้การขับถ่ายผิวหนัง
ค่ะ
ภูมิแพ้ รวมไปถึงถ้าสูงวัยมากๆเนี่ยก็จะเน้นพวก กระดูก และถ้าเลยเลข3ไปแล้วเนี่ยการตรวจร่างกายเพื่อเฝ้าระวังจำเป็น
ค่ะ
ความรัก ด้วยพื้นชะตานะครับคู่จริงๆของคุณนั้นจะต้องมีตำหนิ นะครับหมายถึงว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่อาจจะเคยใช้ชีวิตคู่ก่อนหน้าที่มาเจอเราหรือว่าลักษณะการคบหาเนี่ยอยู่อย่างมีระยะห่าง ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนคนรักปกติ
ค่ะ ค่ะลัคนาราศีค่ะอาจารย์ กรุงเทพค่ะ
ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับเมษก็ปีนี้ออกแรงเยอะๆหลายปัจจัยค่อนข้างจะเอื้อ
ค่ะ
และจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปีนี้มีลุ้นในเรื่องของพวกที่อยู่อาศัยหรือว่ายวดยานพาหนะด้วยนะครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณจิรัตน์นะคะเกิด 5 กันยาปี 36 เวลา 10 นาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ให้จังหวัดมาด้วยนะคะหนองบัวลำพูแล้วก็ถามเรื่องงานและความรักค่ะ
เกณฑ์ความรักถ้าคุณมีคู่ครองและผ่านช่วงปีที่แล้วมาได้ปีนี้สถานการณ์จะปรับตัวดีขึ้นแต่ในทางกลับกันถ้าผ่านไม่ได้หรือช่วงเวลานี้ยังเป็นโสดอยู่ไม่ต้องรีบร้อน1เกณฑ์รักใหม่ไม่เด่นและที่สำคัญเข้าย่าง23นั้นสถานการณ์ก็มีโอกาสจะเกิดปัญหาอีกในเรื่องของความรัก
อืม
นะฉะนั้นถ้าคนมีคู่ถ้าดีขึ้นแล้วปีหน้าก็ยังต้องระวังส่วนในเรื่องของงานปีจรนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่งานผมทายดี นะครับอยู่ที่เดิมก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้นหรือแม้กระทั่งถ้าคิดจะเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสที่จะได้เงื่อนไข
อืม ค่ะ
ที่เหมาะสมแต่วงเล็บหาให้ได้ก่อนที่จะเปลี่ยนครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณประพลนะคะเกิดวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมปี 12 เวลา 7:14 น.ถามเรื่องการงานการเงินแล้วก็คนรักค่ะ
จ้ะ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ย่าง46เข้าย่าง47ในช่วงกลางปีหน้านะครับถ้าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพของคนรักก็ให้ระมัดระวังในแง่ของความรักความสัมพันธ์
อืม
มีช่องว่างให้กันบ้าง นะบางคนเขาแยกห้องนอนบางคนนอนกับบุตรอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม
หลังวันเกิดหมั่นทำทานด้วยการให้ทานกับคนชรา
ค่ะ
ทำให้ต่อเนื่อง อันนี้คือในเรื่องของความรักส่วนการเงิน กับ การงานเป็นอย่างไร อริเป็นกาลี คือเมื่อกี้ความรักนั้นเน้นหลังวันเกิดแต่สภาพคล่องเนี่ยปีนี้อดทนฮะ
อืม
ผ่านพ้นเข้าย่าง47ไปแล้ว
ค่ะ
สภาพคล่องจะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น งานเองก็เช่นเดียวกันนะครับหลังวันเกิดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือมากขึ้น
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณ ชัยยงนะคะเกิดวันที่ 25 เมษายน ปี 14 ตรงกับวันอาทิตย์นะคะปีกุลเวลา 11 ถึง 12 นาฬิกาถามเรื่องหน้าที่การงานโชคลาภแล้วก็สุขภาพค่ะ
อาทิตย์ถูกต้องนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง44
ค่ะ
จังหวะรอยต่อระหว่างย่าง 44 กับ 45 เนี่ยนะ
อืม
หนึ่งเลย 44 เนี่ยหลายอย่างดีกว่าช่วงปีที่แล้วนะครับและย่าง 45 เนี่ยที่กำลังจะมาถึงช่วงเข้าไตรมาส 2 จะมีเกณฑ์เรื่องของงานใหม่ เกิดขึ้นนะครับอาจจะอยู่ที่เดิมแล้วได้รับมอบหมายงานใหม่หรือมีการเปลี่ยนแปลงย้ายสถานะย้ายสถานที่ล้วนแล้วแต่ดีทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ คุณธัญญานะคะ เกิดวันเสาร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ปี 14 นะคะ เวลา 20:30 น.ถามเรื่องการเงินเมื่อไหร่จะดีขึ้นคะ ทำสวน
ทานังเป็นกาลีนะครับของคุณเนี่ยตั้งแต่ย่าง 43 แล้วใช่หรือไม่ที่เข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวาชักหน้าไม่ถึงหลังช่วงนี้
อืม
หาโอกาสซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์นะ15 ขวดก็ได้ นะครับแล้วก็ ช่วงเข้าย่าง 45 ไปแล้วเนี่ยในแง่ของสภาพคล่องหายใจหายคอคล่องขึ้นปีนี้เงินเก็บแทบไม่เหลือนะครับ
อืมนะคะ
จ้ะ
ท่านต่อไปค่ะ คุณเพชรค่ะ 11 มีนาคม ปี 27 นะคะ วันอาทิตย์ เวลา 19:19 น.จะถามเรื่องการงานการเงินแล้วก็โชคลาภครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไปสักครู่นี้ที่บอกว่าหลังวันเกิดไปแล้วจะดีขึ้นแต่หลังวันเกิดฝากทำบุญด้วยการถวายของมีคมพระสงฆ์ด้วยนะ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
11 มีนา 27 วันอาทิตย์
ค่ะ 19:19 น.ค่ะ
จะถามเรื่องงานเงินและก็โชคลาภ
จ้ะ
เกณฑ์ในการเสี่ยงโชคต้องบอกว่าไม่เด่นและด้วยพื้นชะตาก็ไม่ดี นะครับและย่าง
อืม
31 นี้มีโอกาสจะเกิดปัญหาสภาพคล่องถึงขั้นเป็นหนี้
อืม
นะมีภาระหนี้สินนะครับก็ของคุณย่าง 31 ถ้ามีโอกาสทำทานกับเด็กเล็กๆนะครับเด็กอนุบาลเด็กปฐมวัย โรงพยาบาลเด็ก
ค่ะ
พวกนี้ได้นะส่วนในเรื่องของงาน แต่งานผมว่ายังโอเคนะครับแข็ง มีโอกาสขยับขยายในทางที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ 1 กันยายน ปี 24 นะคะ เวลา 2:25 น.ฟ้าสว่างวันอังคารนะคะ จะเปิดร้าน อะไรเอ่ย
สไลคิ้วอ่ะจ๊ะ มีไหมคะ
ไม่มีนะ ร้านอะไรนะ เกี่ยวกับการความสวยความงามหรือเปล่า
คิ้ว
หรือเป็นชื่อร้าน
เราสองคนตกลงว่าจะเข้าใจตรงกันว่าทำเกี่ยวกับความสวยความงามนะ
<laughs> ค่ะ
มีไหมคะศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับคิ้วอะไรเงี้ยมีไหม
มีไหมคะทีมงาน ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องคิ้วก็จะเป็นเรื่องการทำ
ถามหนูแหละหนูจะ
จะเป็นการทำคิ้ว3มิติ คิ้ว6มิติแล้วตอนนี้ทำทรงคิ้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเรียกกันแบบนี้หรือเปล่า
งั้นเข้าใจตามแพร นะถ้าไม่ตรงยังไงส่งเข้ามาใหม่
ตายละ <chuckles>
นะแต่ดูแล้วน่าจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้าฟ้าสว่างเป็นวันอังคารถ้าคุณทำธุรกิจเรื่องของความสวยความงามใช้ได้ ทำได้ไม่ว่ากัน
นะคะ
ดีครับระยะยาว
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณพรค่ะเกิดวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 22 นะคะบ่าย 3:15 น.
จ้ะ
ปีมะเมียนะคะการงานนะคะแล้วก็มีเนื้อคู่หรือไม่
วันพุธ เพิ่ง36เองถามว่าจะมีเนื้อคู่หรือไม่ ปัตตานิเป็นกาลีปีนี้นะครับก็เกณฑ์ความรักไม่ค่อยดีแหละแล้วก็เพิ่งผิดหวังมาหรือเปล่านะครับหรือเป็นปีที่เงียบเหงาสุดๆเกณฑ์ความรักของคุณเนี่ย สุดท้ายเลยนะขบวนสุดท้ายเลย39เต็ม ความจริง39เต็ม กับ38เต็มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ได้เจอ นะครับ ขออภัยนะย่าง38กับ4กับย่าง40เนี่ย2ปีนี้แต่จะเด่นชัดมากๆก็คือในช่วงอายุ39เต็มย่าง40ส่วนในเรื่องของงานปีจรนี้เป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่งานก็ต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหามากกว่าที่เคยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนเนี่ยปีนี้ให้ระมัดระวังหาโอกาสให้ชีวิตสัตว์15ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณพันพิมลนะคะเกิดวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคมปี
จ้ะ
14 เวลา 2:45 น.นะคะถามว่าทำธุรกิจด้านไหนจะดีคะ นะคะแล้วก็มีบ้านเลขที่/116 ดีไหมคะ
ครับ16คือโสรสมหามงคลฮะมั่งคั่งสมปรารถนาและมีโอกาสได้ทำธุรกิจในสเกลที่มันใหญ่พอสมควรนะครับเลขหนึ่งชื่อเสียงไทยอาทิตย์ฉะนั้นเลขบ้านผ่าน
ค่ะ
ทำธุรกิจด้านไหน เป็นคนวันพฤหัสในทางโหราศาสตร์นะครับดาวอาทิตย์สวย เครื่องใช้ไฟฟ้า ไอทีคอมพิวเตอร์ธุรกิจค้าทองอันนี้คือกลุ่มอาชีพที่เด่นที่สุดในพื้นชะตาครับ
ค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณสินีมาศนะคะเกิดวันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ปี 20 เวลา 23:50 น.ปีมะโรงนะคะถามการงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ
จ้า ตรงกับวันเสาร์ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
งานจะมี2ด้านนะครับ1ปีนี้อาจจะเรื่องเยอะหน่อย2มีโอกาสที่จะเกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแต่ในทางกลับกัน ก็มีลุ้นในเรื่องของพวก career path นะฮะพวกสายความก้าวหน้า นะฉะนั้นงานโดยรวมก็แปลว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่มีโอกาสเห็นความสำเร็จแต่ถ้าเกิดยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นก็อย่าเพิ่งออกก่อนจะมีสิ่งใหม่รองรับนะครับส่วนในเรื่องของ
ค่ะ
เงินกับความรักเป็นอย่างไรความรักถ้ามีคู่เน้นๆเลยนะฮะคำพูดสำคัญมากและกาลีก็จี้ไปที่เรือนคู่ด้วยฉะนั้นช่วงอายุ ปีจรปัจจุบันนี้ย่าง38ก็หาโอกาสไป ทำบุญ ในเรื่องของการสร้างหรือว่าบูรณะห้องน้ำ นะครับที่วัดหรือว่าเพื่อประโยชน์ของสาธารณะได้ทั้งนั้น สภาพคล่องเงินทองยังพอเอาตัวรอดได้ครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณภัทรวดีนะคะ วันอังคารที่ 26 สิงหาคมปี 40 นะคะ เวลา 18:54 น.นะคะ จบม.6 เรียนอะไรดีคะ
ปฏิทินตรงกับวันอังคารถูกต้องนะครับ ถ้าไหวนะ
อืม
แพทย์นี่แหละเพื่อการรักษากฎหมายเน้นเป็นนิติกร
อืม ค่ะ
นะครับเป็น consult อันนี้คือสิ่งที่เด่นที่สุด รองลงมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะเป็นในเรื่องของพวกจบแล้ว ทำ field ที่เกี่ยวข้องกับพวกงานด้านต่างประเทศรวมไปถึง IT คอมพิวเตอร์เน้นงานซ่อม
ค่ะ อืม
งานแก้ไขปัญหาให้กับพวก user อันเนี้ยก็ถือว่าเด่นเช่นเดียวกัน
ค่ะ ตอนนี้รับสายกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเสียงใสมาเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ คุณอะไรคะ
เสียงใสดีใจค่ะ ดีใจ
<chuckles> คุณอะไรจ๊ะ
โทรติดยากมาก
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ คุณอะไรเอ่ย
ชื่อ กัญญาพักค่ะ
กัญญาพักนะคะ
ค่ะ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดค่ะ
ที่3 ธันวา 08
จ้ะ
เวลาค่ะ
ปีมะเสง 7 โมงกว่าค่ะ เคยดูกับอาจารย์ไปครั้งหนึ่งแล้วหลาย2 ปีได้แล้วมั้งคะ
งั้นวันนี้ไม่ต้องดูแล้วให้คนอื่นดูไปแล้ว
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
อ้าว <chuckles> แหม
เอาไม่ได้ไม่ได้ จ้ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าไม่ยอมไม่ยอมค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะน่ะ <chuckles>
คือจะ ทำไม่ใช่จะทำสิคะคือทำแล้วเปิดแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะดีไหมตอนนั้นอันนี้ขอพูดค่ะตอน2 ปีผ่านมาอาจารย์แนะนำว่าให้นวดตามบ้านแล้วทีนี้มันเหนื่อยอะค่ะแล้วก็ลองเปิดร้านเมื่อวันที่4
จ้ะ
ธันวา
จ้ะ
แต่มันเงียบมันเงียบอะแล้วมีหนี้ด้วยอะ
อืม
ตอนนั้นบอกว่าให้อะไรนะฮะ
ให้นวดตามบ้านดีแล้วห้ามทิ้งการนวด
ใช่แต่พอมาเปิดร้านกลับเป็นหนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
แต่ว่าตอนที่นวดแล้วไม่ได้มีร้านตอนนั้นไม่มีปัญหาสภาพคล่องเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นหนี้สินเกือบไม่มีนอกจากนิดนิดหน่อยหลักพันนะคะแต่ตอนนี้มันมีหลักหมื่นแล้วอะ
แล้วมันเกี่ยวข้องกับเงินที่เอาไปลงที่ร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ก็ผมก็บอกแล้วไง
เห็น
ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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 
อืม
แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ภูเก็ตเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะสมุทรปราการ
อ๋อ สมุทรปราการได้ยินว่าศรีพันวา <chuckles> นึกว่าภูเก็ต จะบอกว่าเน้นชาวต่างชาตินี่เขาชอบนวดนะ
วันเปิด
จ้ะ
เปิดร้านวันที่ 4
ก็ยังพูดเหมือนเดิม ฟังให้ดีนะก็ยังพูดเหมือนเดิมไม่เป็นไรฮะถ้ามันคือความจริงแล้วก็อย่างที่บอกเป็นอย่างที่ผมพูดทุกอย่างแหละแต่พอคุณมามีความจำเป็นที่ว่าสุขภาพเราไม่ไหวใช่ไหมเราเหนื่อย
จ้า ใช่ค่ะ
เราต้องมาเปิดร้านก็ ด้วยอิทธิพลของพฤหัสของคุณเนี่ยก็ยังพอได้เพียงแต่ว่า ช่วงปี2ปีนี้ดาวการเงินมันเสีย
ค่ะ
ดาวการเงินมันเสียผมถามใหม่นะ ผมถามใหม่
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของลูกค้ามันก็ยังพอมีถูกไหมแต่ว่าค่าใช้จ่ายเป็นตัวอื่นถูกไหม
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแยกส่วนกันนะ ในแง่ของวิชาชีพที่ทำการมีลูกค้าต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ยืนยันว่ามันถูกโฉลก เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการ
ค่ะ
operation ตัวอื่นน่ะ และในดวงก็ไม่หลอกอยู่แล้วความจริงเงินน่ะมันไม่ดีมาตั้งแต่ย่าง49แล้วนะ แล้วก็พอเข้าย่าง50เนี่ยเพิ่งผ่านเข้ามาเนี่ยปีนี้ก็ยังใกล้เคียงกับช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แต่ข่าวดีก็
ค่ะ
อืม
คือว่า ถ้าเข้าย่าง51ไปแล้วนะคะ ถ้าเข้าย่าง51ไปแล้วเนี่ย ในแง่การเงินผมยืนยันว่าดีขึ้น
สาธุ
จริงๆพูดจริงๆ
<laughs> แต่
ก็พูดจริงๆก็อย่างที่ผมบอกไงว่ามันจะเป็นไปตามที่ทายไว้เมื่อ2ปีที่ผ่านมานั่นแหละแต่มันจำเป็นต้องเปิดร้านก็ไม่ว่ากัน
แล้วต้องมีวิธีปรับแก้อะไรไหมคะแต่ว่าห้อง
อืม
เลขที่เท่าไหร่คะ
ร้าน
เลขที่เท่าไหร่
คะ
เลขบ้านเท่าไหร่จ๊ะ
ที่ 17ค่ะเลขบ้าน289/17ค่ะ
เท่าไหร่นะ อันนี้คือร้านใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ใช้ ทองคำเปลวแท้นะบริกรรมคาถาชินบัญชร แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ค่ะทำตามอาจารย์หมด
ปิดที่เลข7ปิดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ คุณมีโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเก็บเงินไหม ที่ร้าน
มีเป็นเคาน์เตอร์สีฟ้าคาดขาวอะค่ะ
หันหน้าไปทิศไหนฮะ
หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ
ถ้ากลับมุมได้ถ้าปีนี้กลับทิศได้นะให้หันไปทางอีสาน
ตะวันออก อีสาน
หรือตะวันตกก็ได้เลือกเอา
อ๋อค่ะ
นะปีนี้เหนือเหนื่อย ปีนี้ทิศเหนือหน่อยและดาวการเงินก็เสีย
เหนือเหนื่อย ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับปีนี้ให้คุณทุกเดือนนะฮะฟังให้ดี ถวายน้ำดื่มพระสงฆ์เนี่ยครั้งละ15ขวด
ครั้งละ 15 ขวด
อืม
ใช่เป็นแก้วก็ได้นะครับสะดวกเดี๋ยวนี้จะมีแก้วแบบดื่มได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็
แล้วสุขภาพ ตอนนี้หัวเข่าข้างขวา
จ้ะ
มันเริ่มปวด จากที่หลายปีผ่านมาผ่าใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข้างซ้ายค่ะอาจารย์เคยบอกถูกครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นพอดีผ่านมาเนาะนานแล้ว
แล้วครั้งนี้จะบอกถูกไหมเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ค่ะก็บอกว่าให้ระวังหัวเข่าข้อก็เป็นค่ะเป็นแต่ตอนนี้มันปวดปวดหายหายอยู่ๆมันก็ขัดขัดล็อกล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราขัดสมาธิมันก็จะดังกึ๊บเหมือนล็อกแต่ว่า
โอ้
มันก็เดินได้ปกติไปแต่เวลานั่งงอเข่าอะค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
ก็ถ้าผมก็พูดเหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยด้วยพื้นชะตาของคุณเนี่ยจะระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกกล้ามเนื้อกระดูกเส้นเอ็น
อืม
ก็แน่นอนถ้ามันเป็นคุณก็ต้องปรึกษาหมออย่างใกล้ชิด นะและโดยเฉพาะช่วงย่าง50แล้วก็ย่าง51
ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
ค่ะ
ลองดูให้ดีนะความจริง
แล้วพระ บูชา
ผมว่ามันไม่ใช่กระดูกนะ มันอาจจะเป็นบริเวณเอ็นที่มันขบกันระหว่างข้อต่อของกระดูก ลองดูนะยิ่งถ้าคุณนวดคุณน่าจะมีความรู้ดีกับผม คือพูดง่ายๆผมจะเน้นพวกกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นเป็นหลักซะมากกว่าในช่วงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
การบูชา
แล้ว ค่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาสิ่งที่บูชาค่ะตอนนี้มีก็มีพระประจำวันแล้วก็มีหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อชินราชแล้วก็ ปู่ชีวกอะค่ะ
ชีวกกำลังจะบอกให้บูชาปู่ชีวกด้วยถ้าบูชาแล้วก็โอเคของคุณเนี่ยพระอังคารเสวยอายุ นะพระอังคารเสวยอายุจนถึงย่าง50ให้ไปเช่าพระนอน
พระนอนค่ะ
นะมาบูชา ก็อัญเชิญมาที่บ้านเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดติดไว้ที่ใต้ฐานแล้วก็
อืม
บริกรรมคาถาบูชาพระอังคารทุกวันวันละ8จบติหังจะโตโรทินัง
ค่ะ
จ้า
ค่ะแล้วมีโชคไหมอะคะ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เสี่ยงเรื่องโชคแต่ถามเผื่อมีฟุกอะไรลอตเตอรี่อะค่ะ
อ๋อจะได้ไปติดบ้างหนึ่ง
ผมเนี่ย
ค่ะ
ใบ
ขนาดปกติผมเป็นคนไม่ซื้อลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าบางปีในดวงชะตาถ้ามีโอกาสลุ้นในเรื่องของโชคลาภก็จะซื้อไว้เช็คดวง
อ
งวดืที่แล้วนี่ดีใจมากเลยนะ
ม
ถูก
ต้นเดือนธันวาไม่ใช่สิ ผมซื้อ44เวลาซื้อก็ไม่ได้ดูเลขให้เขาหยิบให้โหตกใจเลยเข้าไปตรวจในอินเทอร์เน็ตถูก
ค่ะ
แต่ปรากฏผมซื้อ1ธันวาแต่ผมไปตรวจงวด1พฤศจิกา
ถูก
อ้าว <chuckles>
อ๋อ
แต่นั้นอารมณ์ดีใจจริงคือไม่เคยซื้อหวยเลยไงไม่เคยถูกหวยด้วย
โถเอ๊ย
ค่ะ
กำลังจะบอกว่ามันยากนึกออกไหมถึง
มันยาก
ค่ะ
ค่ะ
คือพื้นชะตาของคนเนี่ยที่จะโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยมันต้องมีหลายปัจจัยมากขณะของผมเนี่ยในจังหวะเวลาที่ผมดูว่าตัวเองพอจะมีโชคเนี่ย ผมซื้อเนี่ยผมยังไม่ค่อยสำเร็จเลยคือซื้อเพื่อเป็นการเช็คดวงผมไม่ได้ซื้อเยอะก็ซื้อแค่งวดละใบนี่แหละ
อ
นิดหน่อืย
ม
นะฉะนั้นทำงานซะจ้ะ
อาจารย์คะ ทำงานใช่ไหมคะอาจารย์คะเกถาม ลัคนาราศี จริงๆแล้วเป็นราศีอะไรอะคะ
เกิดจังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดพิจิตรค่ะ
อืม
พิจิตร 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแม่บอกกำลังจะใส่บาตรแล้วปวดท้อง
อืม
คลอดเลย
ก็ราศีพิจิกนะพิจิกก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ไม่แปลกที่คุณจะมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อกระดูกเพราะตอนนี้เสาก็ทับ
ค่ะ อืม
นะก็นั่นแหละไปเช่าพระอังคารมาบูชานะครับแล้วก็อาชีพเนี่ยขอให้มั่นใจมาถูกทางแล้วนะครับเพียงแต่ว่าดาวการเงินมันเสีย
ค่ะ ช่วงนี้ปี2 ปีเนาะ
เท่านั้น ใช่ดวงไม่เคยโกหกครับ
อ๋อ ดวงไม่เคยโกหกอาจารย์คะถามสองข้อ
หมดแล้ว
ถ้าเกิดหาอาชี
ว่ามา
<chuckles>
พเสริม <laughs> อาชีพเสริมพอจะมีอะไรได้บ้างแบบ
อุ๊ย นี่ไม่เหนื่อยเหรอคะเนี่ย
เสริมนิดนึง
เนี่ยแพ้ก็เป็นห่วง
เนาะ ก็เห็นว่ามีแบบเจ็บเข่าด้วยเดี๋ยว
อ๋อ
ใช่
เจ็บเข่าเจ็บเข่า
มันจะยิ่ง
อย่างนี้ไหมล่ะ
มีคนชวนจะทำขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยไม่รู้ว่าดวงจะให้ไหม
โอ้แล้วคุณจะเอาเวลาที่ไหน
เนาะ
ไม่เด่นไม่เด่นเสื้อผ้าไม่เด่น
อ๋อไม่เด่นค่ะ
ไม่เด่น
งั้นตัดเลยเชื่ออาจารย์
นะ ก็จริงๆแต่ถ้าเกิดอยากจะเรียนโหราศาสตร์ก็เชียร์นะครับ
อืม
อยากมากเลยแต่ตังค์ตอนนี้ยังขัดสนอยู่
<laughs>
โอ้ยเรียน
เฝ้าดูหน้าจอทีวีดูอาจารย์ตลอดเลยติดแล้วก็ดีใจเออ
<chuckles>
<laughs> ดีใจค่ะ
จ้ะ
อาจารย์คะแล้วน้องจะมีใครมาเมตตาดูแลไหมอ่ะอยู่คนเดียว
อืม
อยู่คนเดียว
ทำเสียงอ้อนวอนด้วยอะออกสื่อเลย
อยู่คน
ผู้ใหญ่
นะเนี่ย <laughs>
เดี๋ยวนะเลยดูไม่ถูกเลย
<laughs>
พูดอย่างนี้ของคุณเนี่ยโยงหินนะส่วนใหญ่อยู่แล้วคุณก็ เสียใจมากกว่าดีใจผมใช้คำนี้ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้นเว้นแต่ว่าคุณจะได้คนที่มีตำหนิ
ค่ะ
แต่อยู่คนเดียวดีกว่านะผมพูดจริงๆดวงคุณนะ
อ๋อค่ะ
อยู่คนเดียวดีกว่า
อืม
ค่ะ <laughs> งั้นขอบคุณอาจารย์มากๆเลยโล่งเลยวันนี้โอ้ยเฝ้าเฝ้าโกรธเฝ้าเยอะมากไม่ติดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
นะ คะ ขอบพระคุณนะคะ <chuckles> สู้
แต่ผมไม่ห่วงครับเพราะคุณทำอาชีพที่ถูกโฉลกอยู่แล้วนะ
ๆค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
นะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย
คือต้องหันโต๊ะอย่างเดียวใช่ไหมคะโต๊ะบัญชีโต๊ะ
ก็ปีนี้หันแบบนั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมที่ผมบอกว่าให้ซื้อน้ำ
ค่ะ
บูชาค่ะแล้วก็ซื้อน้ำ
ถวายพระสงฆ์ จ้ะ
ค่ะนะคะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
ไว้คุยกันใหม่นะ
ค่ะขอบคุณมากขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าขอบคุณครับ
และน้องคนน่ารักข้างๆด้วย <laughs> นะคะขอบคุณค่ะ
<chuckles> ขอบพระคุณค่ะสาธุ <chuckles> สวัสดีค่ะ
จ้า น้องเขาบอกว่าทำไมไม่อวยพรให้รวย
สวัสดีค่ะ
เออรวยๆสวยๆอย่างงี้ <chuckles>
ดีใจ ดีใจขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
จ้าจ้าสวัสดี
ค่
ะ
ครับ
ะ
ก็เดี๋ยวอีก2ปีคุยกันใหม่ <chuckles>
ใช่เราจะเป็นตาราง <laughs> กำหนดเอาไว้แล้วครับ
แต่ว่าอีก2ปีก็คือหมดพอดีแหละเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเนาะ
เรื่องการเงินจะดีขึ้นจ้ะ
นะคะ อ่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักก่อนสักครู่ค่ะ
ครับ